สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็พามา งานสงกรานต์นะคะที่วัดไทยวัดนี้นะคะอยู่ใกล้ๆกับปารีสเนาะ Wat Thammapathip นะคะ อันนี้ บรรยากาศวันนี้นะคะก็จะประมาณนี้เลยผู้คนเยอะแยะมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ อันนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปในงานนะคะ ที่จอดรถคือแบบว่า เต็มไปหมดเลยนะคะไม่มีที่จอดรถ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูเมนูนะคะ ที่ข้างในนี้เขาขายเนาะ เมนูที่เขาขายนะคะทุกอย่างก็จะ5 ยูโรก็จะมี ต้มยำกุ้งผัดไทย ส้มตำนะคะปีกไก่ทอด นี่นะคะ ตามนี้เลยทุกอย่าง5 ยูโรหมดเลยนะคะ ข้างหน้านะคะก็จะเป็นตัวของวัดของที่นี่นะคะ ผู้คนก็จะใส่มาทั้งเสื้อแบบเสื้อผ้าปกติแล้วก็เป็นชุดผ้าไทยนะคะ แบบนี้เลยก็วันนี้ก็จะมีทั้งต่างชาติทั้งชาวเอเชียคนไทยต่างๆก็จะมาที่นี่เยอะนะคะ
ของเยอะเลยนะเดี๋ยวบอกเขาให้เขาเดินออกมาตรงนี้หน่อยแล้วก็ไปเอาของ
ประมาณนี้ ตรงนู้นนะคะก็จะเป็นลาน แสดงการแสดงนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงเนาะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปทางนี้ ข้างๆก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ ต่างๆ ดูนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่เรามาที่นี่เนาะ คนเยอะมากเลยจ้า Too much people นะคะ ทั้งไทย ทั้งฝรั่ง ทั้งหลายสัญชาติเลยนะคะ เขาก็จะมากันแบบนี้ ลานการแสดงเขาก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนด้วยนะคะ คนก็จะมาแบบว่าออกมาข้างนอกชอบมาแบบว่าปูเสื่อนั่งปิกนิกแบบนี้กันเยอะนะคะ
Buddha lady.
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินพาเข้าไปชมข้างในตัวโบสถ์นะคะ ตัวโบสถ์หรือว่าตัว เราก็จะพาวนไปทางขวาก่อนนะคะ อาศัยหลักการวนขวานะคะ รอบๆตัววัดนะคะ เขาก็จะมีรูปปั้นพระพุทธรูปนะคะ ปางต่างๆ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่จะเป็นตัวของวัดนะคะ แดดอาจจะจัดหน่อยนะคะ Oh, have you done too? Why we don't look?
Closed before.
นี่นะคะ รอบๆตัววัดก็จะประมาณนี้เลยค่ะ Oh, have this toilet too? Why they don't go in the toilet? You want take pic with Buddha?
Have to peaceful.
นี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างในนะคะ ใช่ บรรยากาศข้างในค่ะ คนเยอะเหมือนมดเลยนะคะ ตอนนี้ ก็จะมีร้านขาย ของไหว้นะคะ แล้วก็มี ร้านอาหารต่างๆมาขายอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็จะเป็นลานให้คนเขานั่งกิน ข้างหน้าก็จะเป็นเวทีการแสดงนะคะ เพื่อนๆจะถ่ายร้านอาหารให้ดูนะคะ ร้านอาหารนั้นก็จะมีขายอยู่ที่นี่ แต่เพื่อนๆดูแถวนะคะ นี่นะจ๊ะแถวยังไม่สุดนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ คือถ้าใครจะมาที่นี่ก็เตรียมอาหารมากินด้วยก็จะดีนะคะ เพราะว่าร้านอาหารคือแบบว่าน้อยมากเลย ส่วนมากเขาก็จะเตรียมอาหารมาด้วยแหละ แต่บางส่วนคนเขาก็จะแบบยังไม่มีอาหารเขาก็จะมาซื้อกินที่นี่นะคะ เพราะว่าราคาก็ไม่แพงเนาะแค่5 ยูโรนะคะ ทุกเมนู คนเยอะมากจ้า อันนี้ก็จะเป็นโซนของร้านอาหารอีกโซนหนึ่งนะคะ ก็จะทุกเมนู 5 บาท เอ้ย5 ยูโรนะคะ ไม่ใช่5 บาท ก็จะขายถูกมาก คนแบบว่า เยอะมากเลยนะคะ เข้าแถวยาว อันนี้เราก็เข้าแถวอยู่ที่โบบูนนะคะ อันนี้โบบูน มันจะเป็นเหมือน ขนมจีนเวียดนามนะคะ อันเนี้ยโบบูน
พร้อมที่จะสนุกไปกับพวกเราไหมคะ นอกจากมาทำบุญที่ Wat Thammapathip แล้วนะคะ พวกเรายังได้รับความสุขสนุกสนานร่วมกันในวันนี้นะคะ เชิญเลยค่ะ
ใครเฝ้าอ่ะพี่การ ไปพี่การไปเลย เดี๋ยวเฝ้าของให้ มาชมฝั่งในงานข้างในกันบ้างนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นข้างในเนาะ อันเนี้ยเราก็ พามาชมนะคะ บรรยากาศสอยดาว นะคะสอยดาวก็มา มีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยจ้า เด็กๆก็จะชอบมากนะคะ You do like this. You choose and you have jeep like that. นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดซื้อตั๋วคูปอง เด็กๆเขาก็จะชอบเล่นนะคะ เขาก็จะซื้อมา
ต้องดันไปข้างหน้าแล้วก็
ให้มาอันเดียว
คนขายตั๋วคงจะเหนื่อย คงจะปาจิเก้
<laughs>
15นะคะ
15
ห้าค่ะพี่น้อง
And candy.
ที่รองจานค่ะ ที่รองจานหรือตุ๊กตาดีคะ
เอาที่รองจานได้ค่ะ
สีอะไรคะ
เอา Would you like red or เอา green? สีแดงค่ะ
แล้วก็22ค่ะ นี่ค่ะแม่ค่ะ
ก็คือสุขสันต์ ยกออกสักเม็ดจึงค่อยออกอาการ ซุ่มผัวเผลอนำกัน มาเดอมา มัว อ่า อ่ะจ้ะอ่ะ โอ้ยอ่อนซ่อนเด้สงกรานต์เนาะปารีสพี่น้องมวนไหล แค่อุ่นเครื่องค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ อ่ะ
ขอเพียงยังก็ได้ ปล่อยฉันให้ตามใจ เธอเป็นของกายขอเพียงแค่เธอก็รักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
รักจริงใจแม่มันพ่อแต่รักว่างรอเด็กพอ พี่บ่าวยังโสดยังซิ่งน่าจะดูนิ่งๆแต่ที่จริงผมอายเดี๋ยวคุยชัดเจนมาชัดไลน์ให้เธออธิบายผมจะได้ชัดเจนนะสาวเฮ้ย เลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อผมคนเดียวจริงไหม เธอจะไม่ไล่กับใครจะอยู่ที่ผมไม่จริงใจจะมีแค่ผมเท่านั้น จะเอาผมแค่คนเดียวไม่ทำให้เสียแล้วเลี้ยวก็ลบแน่นอน จะบอกว่ารักบางอ่อน
สำหรับวันนี้คลิปของพวกเราก็จบลงแล้วนะคะ เราขอลากันไปด้วยภาพสวยๆ กับบรรยากาศภายในงานที่สนุกสนานคลึกครื้นเหมือนได้อยู่กับที่ไทยเลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ